สวัสดีทุกคนเนี่ยอยู่กับผม INDY TRG หรืออินดี้เดอะร็อกเกมเมอร์อีกครั้งนะ ซึ่งวันนี้ผมจะมา reaction คลิป 10 เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับช่องผมเองนะผมซึ่งน้องคนนี้ก็ได้ทำขึ้นมานะฮะ เดี๋ยวผมก็จะมา นั่งแก้ว่าสิ่งที่น้องเขาพูดผิดอ่ะ ผมจะมาแก้ว่าความจริงเป็นยังไงอะไรยังไงครับผม แต่ถ้าผิดพลาดก็ไม่ว่ากันนะ ก็น้องเขาก็ทำคลิปออกมาโอเคนะ ก็แบบโอเคนะ เห็นที่ทำของ Skyfo กับ KBK Charter โอ้ยไปแซว KBK Caster นะฮะทุกคน นี่แหละหลังจากที่ดูคลิปก็โอเคได้เดี๋ยวจะไปดูคลิปนี้กันเลย
ใครจะไปยกมือขึ้น
โอเค ก่อนที่จะดูผมก็จะขอบอกก่อนว่าอันนี้เป็นการโหลดคลิปมานะผมคือ โหลดคลิปมาแล้วก็ stop แล้วก็ตอบแล้วเพราะว่าตอนแรกผมลองที่จะ ไป ดูของใน YouTube แล้วแต่ว่าเสียงมันเรียกว่าไงอะคือ แม่งเสียงมันไม่ตรงกับภาพอะเลยต้องใช้วิธีนี้แทนนะต้องขอโทษด้วยทุกคนนะไปดูกันเลย
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็จะมารายการใหม่เหมือนเดิมทุกคนนะ ก็คือรายการ 10 เรื่องน่ารู้ของช่อง channel ของคนอื่นนะทุกคน ซึ่งกูก็ทำไปแล้วประมาณ2คลิป แต่กูเขียนชื่อเรื่องก็เป็นประวัตินะทุกคน ซึ่งมันก็เหมือนกันแหละงั้นเราก็มาจัดอันดับกันเลยนะทุกคน ซึ่งจากอันดับนี้เรา ได้ยกตัวอย่างช่องใหม่ทุกคนคือ ช่อง INDY TRG นั่นเองนะทุกคน ซึ่งพี่อินดี้นี้เป็นคน มีอายุแบบ สูงแบบจบม.1 ไปแล้วนะทุกคนนะจบม.1 พ่อดีสัตว์งั้นก็ไปรับประวัติแล้วกันนะ ถ้าอยากจะรู้ผมต่อก็ <sighs> กดไลค์กดติดตามให้กูด้วยแล้วกัน บาย อันดับแรกคลิปแรกของพี่อินดี้จะมีชื่อว่าแจก skin Minecraft ของผมนั่นเอง ซึ่งมีคนดูประมาณ 24 คนนะทุกคนตั้งแต่ 4 ปีที่แล้ว ซึ่งเป็นคลิปที่ผมแบบ เห็นแล้วอุบาทมากๆ อันดับที่ 2 เกมแรกที่พี่เขาลงก็จะมีชื่อว่าเกม Flappy Bird นั่นเอง ที่เป็นเกมคลายเครียดนั่นเองอุ้ย
โอเค ขอแก้ตรงนี้นะ อันนี้ไม่ใช่เกม Flappy Bird แต่มันเป็นเกมที่ต้องฆ่า Flappy Bird นะคือ ช่วงแรกอ่ะเป็น Flappy Bird ใช่ แต่ช่วงหลังคือ เห็นไอ้ท่อๆนี่ป่ะ เราต้องแบบกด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 แล้วมันจะฆ่า Flappy Bird ยิ่งฆ่าเยอะยิ่งได้แต้มเยอะ เป็นเกมที่มันมาก เป็นการคลายเครียดจาก Flappy Bird ได้ภายในตัวเลย เยี่ยมมาก
ไม่ใช่ ซึ่งมีคนดูประมาณ 19 คนนะทุกคนตั้งแต่ 4 ปีที่แล้ว อันดับที่ 3 คลิปที่มีคนดูมากที่สุดก็จะเป็นคลิปสอนทำประตูวาร์ปนั่นเองทุกคนซึ่ง
อันเนี้ยเป็นคลิปที่มีคนดูเยอะที่สุดใช่ แต่ว่าแต่ก่อนมันจะมีอีกคลิปหนึ่งแต่เป็นคลิปที่ติดลิขสิทธิ์ครับ คือตอนนั้นผมยังเป็นเด็กมากๆอ่ะ คือเด็กมากๆ แล้วคิดดูคือเด็กอย่างผมอ่ะแม่งแบบยังไม่รู้จักลิขสิทธิ์อะไรเลยอ่ะก็ไปหยิบการ์ตูนมาพากย์มั่วแล้วก็ลืมให้เครดิตก็คิดว่าให้เครดิตแล้วมันไอ้นี่ไงให้ต้นฉบับให้เครดิตอะไรพวกเนี้ยแล้วมันจะหายใช่ไหมเออสรุปคือผมโดนเจ้าของอ่ะมาขอให้ลบคลิปออกอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ขู่ว่าถ้าไม่ลบออกจะฟ้องทาง YouTube ตอนนั้นก็เลยจำใจต้องลบออกซึ่งตอนที่ผมลบออกผมก็อยู่ตอนม.3แล้วอะแต่ตอนนี้ม.5แล้ว ซึ่งไอคลิปนั้นที่มีคนดูใช่ไหม คงจะไม่เชื่อผมอะ <laughs> 1.2 ล้านคน1,200,000คนดูแบบ เยอะมากคือตอนนั้นเยอะมาก เป็นคลิปภาคการ์ตูนไมน์คราฟแต่ว่าผมลบออกไปแล้วนะเพราะมันติดลิขสิทธิ์นั่นเองนะคือตอนนี้ผมอยากให้ช่องผมไม่มีอะไรที่ติดลิขสิทธิ์เลยถ้าอะไรที่ติดลิขสิทธิ์คือผมจะยอมลบออกให้หมดอะ ไม่งั้นคือวิวใน YouTube ผมอะคงจะมีล้านก็ คงจะมีล้านวิวอะไรประมาณนี้นะ นั่นแหละทุกคน
ซึ่งมีคนดูประมาณ 10,000 คนตั้งแต่1 ปีที่แล้วไม่ใช่2 ปีนะทุกคน ก็ ประมาณคลิปก็มีแค่นี้แหละทุกคนไหมครับอันดับที่ 4 intro แรกของพี่อินดี้ก็จะเป็น intro แบบ กากๆนิดนึงทุกคน ซึ่งมีคนดูประมาณ 34 คนตั้งแต่ 4 ปีที่แล้วทุกคนนะ easy โอ้ลืมพี่แกเขาทำใน KineMaster ให้ทุกคน
โอเค โอเค ตรงนี้ขอแก้นะทุกคนนะ ไม่ได้ทำใน KineMaster หรืออะไรเลย แต่ว่าผม ไปสั่งเขาทำนะฮะ ก็ตอนนั้นประมาณ 10 wallet ในการทำนั่นเองนะ ผมก็ไปสั่งทำมา คือตอนนั้น intro มันยังไม่เทพอะไร สมัยนั้นอะ intro เทพๆมันทำยาก มันไม่มีแอปทำอะไรพวกนี้เลย มันต้องแบบ มีโปรแกรมนู่นนี่นั่นเยอะมาก แต่ว่า ทำได้ขนาดนั้นก็แบบ คงจะสุดในสมัยนั้นแหละทุกคน
อันดับที่ 5 พี่อินดี้มีผู้ติดตามประมาณ 8,000 กว่าคนนะทุกคน ซึ่งผมกดติดตามไปแล้วทุกคนก็ ดีจริงๆอันดับที่ 6 พี่อินดี้ได้เขียนเรื่องกับตัวเองทุกคนซึ่งเรื่องของตัวเองก็คือพี่อินดี้ชื่อว่าอินดี้จะเรียกอะไรก็เรียกของทุกคนนะทุกคนนะถ้าจะเรียกอะไรก็ตามใจเลย ซึ่งมีอายุ 17 ชอบสีดำกับสีขาวทุกคน แล้วชอบเล่นเกมมากๆเกมส่วนใหญ่ก็จะเป็น Free Fire ทุกคน ซึ่งเกมส่วนใหญ่ก็จะเป็นติดลิขสิทธิ์บ้างทุกคน เยี่ยมจริงๆงั้นก็ไปกันต่อเลยอันดับที่ 7 การทำ
พี่แกเขาเข้าร่วม
YouTube ตั้งแต่ 11 มิถุนายน ตั้งแต่ 2016 ทุกคน ซึ่งนานมากๆ ก็มีการดูประมาณ 40,000 กว่าคนนะทุกคน ซึ่งแบบน้อยมากๆมากๆเลยทุกคนนะ อันดับที่8คลิปที่ทำให้พี่อินดี้ดังมากที่สุดก็จะเป็นคลิปนี้ แล้วก็คลิปนี้ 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 แล้วก็คลิปนี้ทุกคนนะ อย่างเยอะเลย อันดับที่9สีที่พี่อินดี้ใช้ที่สุดก็คือเป็นสีดำนะทุกคนสีดำสีขาว สีแดงก็มาทุกคน สีเหลืองก็มาทุกคนจะมีแค่นี้ทุกคน
โอเคโอเคทุกคนสีดำสีแดงสีขาวใช่แล้วสีเหลืองมาไปยังไงเนี่ยคือ สีเหลืองผมใช้ได้หรอผมไม่รู้ตัวเลย
เอาล่ะ ท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ตรงนี้ ทำไมผมต้องหยุดตรงนี้ ก็คือ ผมคิดไม่ออกว่าจะทำอะไรต่อนะทุกคน ซึ่ง ที่กูไม่ได้ทำมานานก็คือกูแบบ ทำงานเยอะชิบหายที่มากกูไม่ทำงานสวนบ้างปลูกผักบ้างทำโน่นทำนี่ต้นน้ำต้นไม้ว่างแม่งทำไม่ทุกอย่างเลยกูไม่มีเวลาว่าง แล้วแต่ก่อนกูมีเวลาว่างแม่งโคตรเยอะแม่งก็ทำเพื่ออย่างนี้แหละ แต่ว่าตอนนี้แบบไม่ค่อยมีเวลาว่างทุกคนนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาทำการเล่าประวัติผมมาทำเล่าประวัติให้ทุกคนเล่าประวัติของพี่อินดี้นะทุกคนผมขอจบมาถึงตรงนี้แล้วกัน ซึ่งกูก็ จะทำต่อทุกคนนะ แต่ว่ากูก็มีแค่นี้แหละซึ่งกูไม่รู้ว่า คนนี้เป็นพี่ของKPK Charter ทุกคนนะ ผมไม่รู้จริงๆ
โอเคโอเคทุกคนก็ ถามว่าเป็นพี่ไหมเรียกว่าเป็นรุ่นพี่ดีกว่าเพราะว่าเราไม่ได้เป็นพี่แท้น้องแท้อะไรกันเลยก็ คือ นับศักดิ์เป็น นับศักดิ์เป็นเหมือนพี่แท้น้องแท้อะแต่จริงๆก็ คนละเลือดกันคนละสายเลือดกันเลยก็เราเจอกันใน Minecraft เมื่อ ตอนผมอยู่ประมาณม.1 ม.2นั่นแหละแล้วทีเนี้ยตอนนั้นผมยังมีโน้ตบุ๊กอยู่แล้วผมก็เล่นเกม Minecraft เล่นเซิร์ฟ mckik.net ของพี่แชมป์ KIK ตอนที่เขาเปิดเซิร์ฟรอบสองนะ แล้วทีเนี้ย ผมก็ได้ไปเจอไอ้ภูแล้วก็นัดกันไปสร้างบ้านสร้างไปสร้างมาก็ได้ทำความรู้จักกันแล้วก็ภูมันก็ถามมีเฟซมีไลน์ไหมก็มีแล้วก็นั่นแหละเราก็เลยรู้จักกันเลยนะทุกคน
เอาล่ะขอให้ทุกคนกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะทุกคนก็ ขอให้ทุกคนรับชมผมต่อไปแล้วกันเดี๋ยวผมจะทำคลิปประวัติของพี่อินดี้ต่อให้ทุกคนซึ่ง เดี๋ยวผมทำให้มันยาวๆไปเลย นะ
โอเคโอเคตอนนี้ก็คลิปจบไปแล้วใช่ไหมก็ส่วนตัวความรู้สึกผมก็ ชอบนะชอบการใส่มุกแบบ มีคำหยาบแต่ก็ตลกดีอ่ะมันก็ตลกดีมันก็เป็นสีสันของคลิปใช่ไหมทุกคนก็ อยากแนะนำเรื่องการเพลงประกอบคลิปนะก็ ขอให้เพลงประกอบคลิปเนี่ยมันเบากว่านี้เพราะว่า เสียงน้องก็ดังแหละแต่ว่าเพลงประกอบคลิปคือมันก็ดังไปอ่ะบางคนใส่หูฟังหูแตกแน่นอนอย่างที่ผมเนี่ยใส่หูฟังทำคลิปเนี่ยหูแตกเลยโอเคไปแล้วบ๊ายบายโชคดีมีชัยทุกคน